นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำไก่ตุ๋นอาหารคีโตเพื่อสุขภาพนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะประกอบไปด้วยเนื้อไก่นะครับ ก็ส่วนอกและสะโพก เห็ดหอม เครื่องตุ๋นยาจีน หอมหัวใหญ่ กระเทียม รากผักชี ต้นหอม เกลือใช้สำหรับทำอาหารคีโตนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสสำหรับทำอาหารคีโต น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอาน้ำน้ำเปล่านะครับ ใส่หม้อ แล้วก็เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอากระเทียมนะครับ กระเทียมใส่ลงไป ตามด้วยรากผักชี แล้วก็หอมหัวใหญ่ใส่ทั้งลูกเลยนะครับ แล้วต่อไปก็จะเอาเครื่องตุ๋นยาจีนใส่ไปทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเก๋ากี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือฮิมาลายัน อาหารคีโตนะครับ ต้องใช้เกลือฮิมาลายันเท่านั้น แล้วต่อไปก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนี้ก็ใช้สำหรับทำอาหารคีโต เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะเอาไก่ใส่ลงไป เดี๋ยวเราเอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนนะครับ ให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวเราก็จะเอาพริกไทยดำกับพริกไทยขาวนะครับ โขลกรวมกัน เมื่อกี้นี้ในวัตถุดิบ ลืมโชว์ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะโขลกพอหยาบๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในน้ำซุปนะครับ เมื่อเราตุ๋นได้สักพักแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไก่นะครับ ใส่ลงไป ลดไฟลงนิดนึง แล้วไก่ใส่ลงไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานิดนึง ช่วยเพิ่มความหอมนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเห็ดหอมนะครับ ที่เราใส่น้ำร้อนแช่ไว้ ใส่ลงไป รวมถึงน้ำด้วยนะครับ น้ำเห็ดหอม แล้วก็ทำการคนเล็กน้อยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้ำเราเดือด ตุ๋นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลที่ใช้ในอาหารคีโตนะครับ ใส่ลงไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวปล่อยให้เดือดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตาเมื่อเราเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่พริกไทยนะครับ ที่เราโขลกไว้ พริกไทยดำกับพริกไทยขาวโขลกรวมกัน แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ เมื่อเราตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู ก็น้ำก็เดือดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่เม็ดเกากี้นะครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวต้นหอมเราจะไว้ใส่สุดท้ายนะครับ เมื่อเวลา ตักเสิร์ฟใส่ชามนะครับ ใส่เม็ดเกากี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำการ ชิมรสชาตินิดนึงนะครับ ว่ารสชาติของเราที่ตุ๋นไว้ได้หรือยัง โอเคนะครับ รสชาติก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตุ๋นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่เราสุกเปื่อย เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามอีกทีหนึ่งนะครับ เมนูนี้ก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ขั้นตอน การทำ ไก่ตุ๋น ใครสนใจก็ลองดูวัตถุดิบต่างๆที่ลงไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ลองทำตามได้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อเวลา มีคลิปใหม่ๆลงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รอดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาผักนะครับ ต้นหอมใส่ลงไป แล้วก็คนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะครับ นี่นะครับชิ้นน่อง นี่ก็คือชิ้นสะโพกนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ ไก่ตุ๋นยาจีน เมนูอาหารคีโต เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ร้อนๆควันฉุยเลย โอเคนะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ เมนูนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ